ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วปีนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับธีมจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมล้ำอนาคต ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในการให้วงการยานยนต์เนี่ยพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่บูธของทาง เอ็ม จี แล้วนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเขาจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่แบบนี้เลย โอ้โห คือจัดเต็มสุดๆ ซึ่งในงานนี้เนี่ยจะมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางผู้บริหารกันดีกว่าครับ
ครับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ เอ็ม จี เรามีไฮไลท์พิเศษก็คือคอนเซปต์ภายใต้ Empower the Future นะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีพิเศษในบูธ เอ็ม จี ก็คือเราเรียกว่า New Year Super Deal นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน ห้า ปีนะครับ พร้อมรับประกันนาน สาม ปี แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับ ผ่อนสูงสุดเนี่ยนะครับเรียกว่า ห้าพัน บาทในเวลาแค่ ยี่สิบ เดือน อันนี้เป็นการช่วยผ่อนนะครับ แคมเปญช่วยผ่อน ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ที่ งาน Motor Expo นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ เอ็ม จี ทั่วประเทศนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณโป้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ให้คุณโป้งแนะนำหน่อยครับว่าที่บูธ เอ็ม จี เนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่เป็นไฮไลท์
ก็ไฮไลท์ในงานปีนี้นะครับ เรามีการเปิดตัวรถพวงมาลัยขวาครั้งแรกในโลกนะครับก็รุ่น
ครับ
เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับก็ใน
อืม
global เนี่ยเป็นเราเป็นประเทศแรกที่เอาพวงมาลัยขวามาเปิดตัวนะครับแต่ว่าจะเปิดราคาจริงๆอ่ะต้นปีหน้า
ครับ ตัวนี้เป็น อี วี ไหมครับ
ตัวนี้เป็น อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวที่มาจัดแสดงตัวนี้จะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ขับขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม ครับ
แล้วก็ตัวท็อปที่เป็นตัว หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งตัวนู้นเนี่ยจะมีแรงม้าถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ
ครับ
ในที่เราขายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเลี้ยวสี่ล้อ ช่วงล่างถุงลมอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีความ
อืม
advance เข้ามาในสำหรับตัวโมเดล เอ็ม จี ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้
อ่ะแล้วนอกจากตัว เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยมีตัวไหนอีกไหมครับที่แบบคิดว่าเอออาจจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะสนใจ
อ๋อก็ นอกเหนือจากในงานนี้เราก็มีการเปิด Cyberster นะครับ ที่เป็น Roadster ไฟฟ้า
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ย สีใหม่นะครับก็เป็นสีที่ลูกค้าหลายๆท่านได้รอ
ครับ
ก็คือเป็นสี Modern Beige นะครับ ตัดกับหลังคาสีแดง ก็มีในงานนี้แล้วก็รถเข้ามาจำนวนไม่เยอะนะครับ แจ้งนิดหนึ่ง รวมถึงรุ่นอื่นๆเนี่ยเรามีทั้งรถ จัดแสดงแล้วก็มีรถที่ให้ทุกท่านมาทดลองขับด้านหลังครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ ก็มาดูมาชมมาทดลองขับได้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันของรถไฟฟ้าของเราหลาย ๆ รุ่นเนี่ยที่เป็น Lifetime Warranty ก็คือ ไม่ว่าคุณจะใช้งานนานแค่ไหน จะมือ หนึ่ง มือ สอง มือ สาม มือ สี่ เรารับประกันตัวแบตเตอรี่ มอเตอร์ และชุดขับเคลื่อนให้ทั้งหมดฟรีๆ
โอ้
แล้วก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นในงานไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดาวน์น้อยนะครับ
ครับ
หรือว่าสนใจ การเป็นเจ้าของในรุ่นต่างๆเนี่ยเรามีให้หมดทุกรุ่น แล้วก็ถ้าใครอยากมาลองรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
Maxus เซเว่น นะครับที่เป็นราคาพิเศษตอนนี้ หนึ่งห้าเก้าเก้า เนี่ยเรามีให้ดูและมีให้ test ในงานด้วยนะครับ ก็มาลองดูมาสัมผัสกัน
อา ได้เลยครับผมน่าสนใจมากๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดี
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธ Mitsubishi นะครับ ปีนี้เนี่ยก็ได้เรียกว่าเขาจัดเต็มกันเลย รุ่นเรือธงเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง Mitsubishi Xpander Triton นะครับผมก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ที่เขามีการตกแต่งพิเศษด้วยนี่เท่มาก ซึ่ง detail ของบูธเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บูธ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับที่ไฮไลท์ที่บูธของเราก็จัดเตรียมรถอ่ารุ่นที่หลายคนกำลังจับตาดูก็คือ Hybrid นะครับ เราได้เตรียม Mitsubishi Xpander Hybrid นะครับ ทั้งอ่า Xpander Cross Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งใน segment นี้และได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรถยนต์ Full Hybrid นะครับ ที่ผสมผสาน สาม สุดยอดเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ คือ Hybrid เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เซเว่น Drive Mode เนี่ยก็คือสามารถเลือกการขับขี่ได้ทุกสภาพถนน และสุดท้ายนะครับ ความปลอดภัยก็คือขณะเข้าโค้งเนี่ยเรามีระบบ Active Yaw Control หรือ เอ วาย ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ซึ่งจะทำให้คนขับขี่เนี่ยสะสะดวกสบายและปลอดภัย แน่นอนครับ การซื้อรถก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่น เรามีแคมเปญ Mega Deal นะครับ ที่สุดแห่งปีก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือ มีมูลค่ารวมๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ หรืออาจะมีรายละเอียดปลีกย่อยขอยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเลือกรับ ห้า ปีบำรุงรักษา นะครับ หนึ่งแสน กิโล ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ย Triton Pajero Sport Mirage Attrage เราก็มีแคมเปญ Mega Deal เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็จะแตกกันออกกันออกไปนะครับ แต่ยังยืนยันได้ว่านี่คือแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปีสำหรับปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงทุกคนกับแคมเปญของทาง Mitsubishi เขานะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมาก ๆ เลย ใครที่อยากจะมาเนี่ยก็มาได้เลยที่บูธ Mitsubishi นะครับผมงาน Motor Expo 2024 ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณจิรยุทธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องรบกวนคุณจิรยุทธ์เนี่ยแนะนำให้หน่อยนะครับว่าทางบูธของ
ครับ
Isuzu เนี่ยมีรถอะไรที่มาโชว์บ้างครับ
ครับ ได้ครับ ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Isuzu นำรถยนต์ออกโชว์ทั้งสิ้น สิบห้า คัน
อืม
หลักๆจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรถยนต์ปิกอัพใช้ชื่อว่า Isuzu D-Max มีทั้งแบบตอนเดียวตอนครึ่งและ
ครับ
สี่ ประตู แล้วก็จะมีทั้งเครื่องยนต์
อืม
หนึ่งจุดเก้า สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ รถยนต์ สอง รุ่นนี้นั้นก็จะมีรถยนต์ที่เป็นแบบสเปคมาตรฐานจากโรงงาน มีรถที่แบบเป็นรุ่นใหม่เพิ่งแนะนำอย่างเช่น รุ่นหัวเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ สามจุดศูนย์ นะครับเกียร์ออโต้
อืม
หรือแม้แต่จะเป็นรถยนต์ที่เรียกว่าแต่งพิเศษมาจากโรงงาน แล้วก็เป็นชุดแต่งที่เรียกว่าติดตั้งครบหมด ใช้ชื่อรุ่นว่า Isuzu X Series และรวมถึงเครื่องยนต์ใหม่ก็คือ สองจุดสอง Max Force นะครับ อยู่ทั้ง Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X และในรถยนต์ Isuzu Mu X นั้นก็จะมีรุ่นพิเศษใช้ชื่อรุ่นว่า Mu X อาร์ เอส ก็คือแต่งแบบ body part รอบคันออกมาจากโรงงาน แล้วก็รถแต่งที่ว่าเนี่ยก็จะมี on top ตรงที่มีรถที่เป็นรถแต่งนำรถปิกอัพแบบตอนเครื่องเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้เนี่ยไปทำเป็นรถนำหน้าขบวนรถแข่งใช้ชื่อว่า Isuzu Safety Car จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็คือเป็นรถที่พูดง่ายว่าวิ่งกับรถแข่งได้เลย และทั้งหมดนี้นั้นก็อยากจะเรียนว่าถ้าเรามองในแง่ของการซื้อรถใช้ แล้วก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองช่วงปีใหม่ ช่วงนี้ Isuzu ก็พยายามจัดการในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ก็คือท่านที่สะดวกเชิญได้ที่งาน Motor Expo ท่านที่อาจจะเดินทางไกลไม่สะดวกก็คือเชิญที่โชว์รูม
ครับ
Isuzu ใกล้บ้านท่าน
ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่บูธของทาง Mazda นะครับ ซึ่งเขาก็มีการเปิดรถ สอง รุ่นด้วยกันเลยกับ All New ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ All New บี ที ห้าสิบ นะครับ เรียกได้ว่าหล่อแล้วก็เท่มาก เดี๋ยวเราไปดูในบูธของ Mazda กันดีกว่าครับ ไป
งาน Motor Expo ปีนี้นะครับเราก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่นะครับซึ่งเป็นรถ crossover อเนกประสงค์นะครับห้าที่นั่งนะครับเป็น ซี เอส ยู วี นะครับที่เราปรับโฉมใหม่ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว New บี ที ห้าสิบ นะครับซึ่งก็ปรับโฉมใหม่เช่นเดียวกันนะครับโดย ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่เนี่ยเรามีการ ปรับในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ มีการปรับช่วงล่างใหม่นะครับ ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ Skyactiv สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน และก็ Skyactiv สองจุดสอง Turbo Diesel นะครับ ก็ยังเป็นจุดขายหลักของเรานะครับ และเราก็มีการนอกจากการปรับอุปกรณ์และเทคโนโลยี เราก็มีการปรับราคานะครับ เพื่อให้เป็นเจ้าของได้มากขึ้นนะครับ พร้อมกับแคมเปญต่างๆ ที่มีให้เลือกมากมาย ในส่วนของ บี ที ห้าสิบ ใหม่นะครับ ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ และก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม ลิตรนะครับ ดีเซลเทอร์โบเช่นกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มา มา มาชมนะครับ ที่บูธแล้วก็ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ
มาถึงอีกบูธหนึ่งทุกคนที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็จัดเต็มมากๆกับบูธของทาง Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าบูธเนี่ยเขาจัดเต็มมากๆ แล้วก็ตัวรถแต่ละรุ่นนะทุกคนเขาก็จะมีการ minor change ขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว S-Class ตัว G-Class
รุ่นที่เป็นไฮไลท์ก็คือ Mercedes-Benz G-Class เอส ยู วี ไฟฟ้าล้วนเอาใจขาลุยรุ่นแรก พร้อมเทคโนโลยี อี คิว ระบบไฟฟ้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ คงความเป็นเอกลักษณ์ ตอบโจทย์คนรักการผจญภัยได้อย่างดี โดยมีห้องโดยสารกว้างขวาง โล่งโปร่งสะดวกสบาย และออปชั่นพิเศษอีกมากมาย ในส่วนของ จี ห้าแปดศูนย์ with อี คิว Technology เจ้าของฉายา King of the Road มาพร้อมระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัว สามารถทำแรงบิดได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร จี สี่ห้าศูนย์ ดี ยนตกรรม The New G-Class ที่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล ตามคำเรียกร้องของลูกค้าชาวไทย Mercedes Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกภายใต้แบรนด์ Mercedes Maybach ที่สุดแห่ง เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างเหนือระดับ วี สามศูนย์ศูนย์ ดี Exclusive รถแวนระดับ Luxury หก ที่นั่ง รุ่นนำเข้ามาตรฐานยุโรป ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการเดินทางแบบครอบครัว และการใช้งานในธุรกิจ มอบความสะดวกสบาย และความหรูหราระดับ First Class มาพบกับทัพยนตกรรมกว่า ยี่สิบ รุ่นจาก Mercedes-Benz พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ณ บูธหมายเลข เอ ศูนย์สอง Impact Challenger เมืองทองธานี
สำหรับค่ายนิสสันนะครับ ถ้าพูดถึงตัวที่เป็นไฮไลท์ก็ต้องคันนี้เลยนิสสันเซเรนานะครับผมเป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งที่เหมาะมากๆกับการใช้งานในครอบครัว เป็นรถคันที่ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ ถือว่านั่งสบายพื้นที่กว้างขวาง ผมคิดว่าครบเลยคันนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย อันนี้ก็เป็นรุ่นไฮไลท์ของทางนิสสันเขาเลยครับ
มาต่อกันที่ค่าย Leap Motor รถยนต์ไฟฟ้าจากบริษัท พระนครยนตการจำกัด พี เอ็น เอ ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย พร้อมเปิดตัว Leap Motor สี่สิบ รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุด เข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย Leap Motor สี่สิบ ดีไซน์มาให้เรียบหรูดูแพง มาพร้อมกับตัวถังที่ออกแบบให้สอดรับกับ Aerodynamic ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัวรถสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Leap สามจุดศูนย์ Architecture แล้วตัวรถยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว แปดร้อย โวลต์ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ผลิตโดยใช้ ซี เอ แอล บี ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร โดย สี่สิบ ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความล้ำสมัย อัจฉริยะ และมีระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เหมาะมากกับผู้บริโภคชาวไทย ซึ่งในงานนี้เขาก็จะมีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้า สองร้อย ท่านแรกที่จองรถในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยครับ
เป็นไงทุกคนสำหรับงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจัดเต็มมากๆ ผมพูดในฐานะคนที่มางาน Motor Expo หลายรอบมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ผมสามารถพูดได้เลยว่ารอบนี้เนี่ยเขาจัดเต็มจัดหนักจริงๆ แล้วก็มีค่ายรถยนต์มามากกว่า สี่สิบสอง แบรนด์กันเลยทีเดียว แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยถึง ยี่สิบสอง แบรนด์กันเลยนะครับ ก็สามารถลองแวะมาชมกันได้ ผมบอกเลยว่างานนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ ที่ผมว่าสำหรับเรานะที่เป็นลูกค้าเนี่ยคุ้มแน่นอนครับผมสำหรับงานก็จะจัดถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นก็รีบมากันนะครับ